นี่บรรยากาศ ช่วง สุกดิบนะวันสุกดิบ ไหว้ครู คณะ ก้องฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นปาดคล้องพื้นเมืองนะครับเตรียมยกมาแล้ว ช่างดอกไม้ครับ นี่แผนกใบสีฮะ แผนกดอกไม้บูชาพระนะฮะ
ได้ค่ะ ไปได้ได้ได้
นี่ร่วมแรงร่วมใจกันนะลูกศิษย์จันก้องครับหลายๆรุ่นก็มาช่วยกันนะ นี่เจ้าภาพครับ จันก้องครับ กำลังเป็นสั่งการครับกำลังสั่งการครับ เริ่มจัดการนู่นนี่ให้เข้าที่แล้วครับตอนนี้ ได้ไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ต้องมาแลกกันก็ได้มันสู้อ่ะ
เอาเอาอะไรซุกอะกระเบื้องนะ
ลูกศิษย์ลูกหาจันก้องครับพาทีมมาครับอันนี้เอาอะไรมาไข่ไก่ฮะไอ้ไข่เป็ดฮะ
ไข่เป็ดครับ บางทีถ้างบเยอะก็เป็นไข่นกกระจอกเทศเลยนะ
ใบใหญ่หน่อยนะ
ใบใหญ่
อ้าว เตรียมพาน นี่วงปี่พาทย์นะฮะเตรียมทำเพลงหน้าพาทย์ครับ อันนี้เครื่องใช้ ต่างๆนะครับที่วางเครื่องสังเวยนะครับ เป็นโตกเป็นสลุงสวยงามฮะ ขันตั้ง นี่พามาดูกลองนะฮะ ขนาดต่างๆครับเดี๋ยวจะพรุ่งนี้ก็จะตีกลองกัน ของต่างๆนะ ที่วงที่เคยใช้แห่ใช้ งานต่างๆนะครับนี่มีหลายขนาดเลย นี่เครื่องมอญนะครับ นี่เสียงครูก็มีผู้เอามาร่วมด้วย ตั้งอยู่ทางนี้ครับ มีใบสีก็เริ่มมาแล้วครับ ลูกศิษย์ลูกหามาช่วยงานกัน ครับคลั่ง ช่วยกันจัดสถานที่ต่างๆครับให้พร้อมครับ ก็จะมีพิธีสงฆ์คือสวดมนต์เย็น นะครับแล้วก็มีเทศ ประมาณทุ่มหนึ่งครับ ที่นี่จะดึกหน่อยนะครับ นี่ป้ายชื่อคณะนะครับคณะวงดนตรีคณะก้องฟ้าครับ ครูผู้ทำพิธีนะครับอาจารย์หม่อมก็มาถึงแล้วครับ พร้อมกับ ศีรษะครูนะครับอาจารย์ก็มาเช็คเรื่องของศีรษะครูนะครับ อาจารย์มาดูความเรียบร้อยก่อนงานนะครับ อาจารย์จะประกอบพิธีพรุ่งนี้ครับวันนี้อาจารย์มาดูตรวจความเรียบร้อยว่าเราเตรียมอะไรต่ออะไรครบถ้วนดีแล้วหรือยังนะครับ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวถามหาครูก่อน ครูเรียงครูเรียงไว้ให้แล้ว